แล้วผมมีนิดนึงเกี่ยวกับ case study ของอาหารเสริม BLS365 นะครับ มันก็ต้องเอามาพูดเพราะว่ามันเป็นเวทีที่มีคนได้ฟังรับรู้ผมจะยกทั้ง เรื่องที่ดีเลยกับเรื่องที่มันดูเหมือนจะไม่ดีแต่จริงๆมันดีนะครับอย่างตัวอย่างนี้ คำว่ากระทุ้งโรคกระทุ้งพิษภาษาอังกฤษเรียกดูเท่มากเลย healing crisis นะครับ บางอันเขาเขียน healing crisis state นะครับ ก็คืออยู่ในขั้นของการที่คุณต้องดีท็อกเอาพิษออกมา การที่พิษมันออกมาโอกาสในการซ่อมสร้างมันก็จะดีขึ้นเพราะว่า ถ้ามันมีพิษมีตัวที่ขวางความสำเร็จในการที่จะพัฒนาเซลล์ให้แข็งแรง มันไปต่อไม่ได้มันก็ต้องคายพิษออกมา เหมือนเราไม่สบายแล้วพอเราอ้วกแล้วดีขึ้นนะครับ ลองคิดว่าตัวเราเป็นเซลล์เป็นอนูหนึ่งไปอยู่ในร่างกายเนาะ ถ้าไม่อ้วกให้ได้เนี่ยก็ไม่ดีขึ้นเซลล์นั้นก็เลยต้องการการผลักของเสียสิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือดีท็อก ทีนี้พอกระทุ้งโรคกระทุ้งพิษบางคนก็เลยบอกว่าเฮ้ย พอเกิดอาการกระทุ้งพิษขึ้นมาไม่สบายครั่นเนื้อครั่นตัวปวดหัว มีภาวะแปลกๆฉันไม่ชอบเลยอาหารเสริมตัวนี้ไม่ work อย่าลืม กฎธรรมชาติเอาของไม่ดีออกก่อนแล้วถึงจะค่อยๆเอาสิ่งที่ดีใส่ได้เขาเรียกว่ากระทุ้งพิษกระทุ้งโรคซึ่งจะเกิด ไม่ทุกคนนะครับแต่หลายคนเกิดขึ้นจากการทาน ผมไปถามผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคือมีคนเขากินแล้วปวดหัวปวดหัวเลย เขาบอกว่ามันเกิดจาก ลักษณะที่เขาต้องกินน้ำให้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็โดยมากอาการปวดหัวคือมาจากคนที่มีภาวะท้องผูก เรื้อรังอยากถ่ายยากนะครับ ถ่ายไม่สุดมาก่อน ทีนี้ พิษสะสมในลำไส้ อันนี้คือคำอธิบายของผู้เชี่ยวชาญ สำหรับผมก็มีกรณีที่เขาปวดหัวคือผมคิดว่ามันเกี่ยวกับ หลอดเลือดที่มันมีการซ่อมสร้างนะครับ จากสารสกัดพลูคาวมีเคอร์ซิตินมันซ่อมสร้างหลอดเลือดผนังหลอดเลือดให้ดีขึ้น เพราะผมเคยเอา BLS365 2 เม็ดเนี่ย ยื่นให้เพื่อนคนหนึ่งซึ่งเขากำลังไมเกรนขึ้น พอยุคโควิดเขาหาเงินไม่ได้แล้วเขาเครียดเราเจอกันที่ทำบุญว่ากิน2เม็ด เชื่อเราว่ามันดีกินเขาเชื่อผมมันกินเสร็จไปไม่ถึง1 ชั่วโมงถามว่าปวดหัวไหม เขาบอกไมเกรนไม่ขึ้นกำลังจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นหายแล้วหายปวดหัว แสดงว่ามันมีผลต่อหลอดเลือด นะครับเขาก็หายไมเกรน แต่อันนี้กรณีที่ยกเคสกระทุ้งพิษคือเขามีอาการปวดหัวเกิดขึ้น ก็แนะนำว่าให้กินน้ำเยอะๆแล้วก็ทาน BLS ต่อไปเพราะว่า คุณกำลัง healing crisis นะครับคือกระทุ้งพิษกระทุ้งโรค และกำลังจะดีขึ้น อันนี้ มันดูไม่พึงประสงค์เนาะดูแบบไม่เห็นกินแล้วสบายใจเลยมันแบบทุกข์ใจตอนแรก ของจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนเรื่องสวดมนต์ต้องมีการชดใช้แล้วกลับจะดี แต่บางคนก็มีไม่ได้ชดใช้เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาได้ชดใช้ด้วยความชิบหายในชีวิตไปหมดแล้วพอสวดมนต์ปุ๊บก็เลยดีทันทีหรือกรณีที่ คนที่เขากิน BLS365 แล้วดีทันทีก็มีแบบดีปรึ้งขึ้นมาเลยนะครับ